บ้าเปล่าคิดไปเองเปล่าใครอ่ะจะมีหนอนชอนไชออกมาจากรูขุมขนจากผิวหนังขนาดแม่ของเธอยังบอกว่าบ้าแล้วเนี่ย
ทำไมอะ เออ ครับ
คิดมากไปเองแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้แม่บอกว่าไม่ว่าอะไรแล้วเพราะว่าคนในบ้านสี่คนค่ะเป็นแบบนี้กันหมดเลยเห็นบอกว่าคุณหมอเนี่ยลงไปตรวจแล้วนะอาจจะเป็นพยาธิก็เป็นไปได้เราไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะมันผุดออกมาจากผิวหนังได้ยังไงอ่ะ
ครับ อืม เหรอ? อ๋อ ครับ
อยู่ในมันสะท้อนแสง
ไปเข้าห้องดู
มาเขาห้องพี่นะ
เนี่ยมันกำลัง
ไหนไหนเมื่อกี้นี่อ๋ออยู่ในกระจก
นี่จ้ะนี่
เอาคือบ่หงายทั้งนี้เบิ่งล่ะพี่ทั้งเหลืองเหลืองมันนี่แม่นี่เออ
อืม ไม่ไม่ต้องใส่สีดำ
เด้
เอาของเจ้าท่าดูก่อนนะ
อืม
บ่มีมันทางใดก็บ่ออกเด้
เออมองมองได้มันขั้นถูกท่าท่าหลุด
นี่เด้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 ที่มันที่มัน
เออ อันนี้ของแม่
มันหนีมันหนีแล้วตะโดน
นี่
อันนี้ของแม่
แล้ว
หัวมันเลยจ้ะนี่
นบ่
นี่ของแม่
เนี่ย
เฮ้ย
เห็นปะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันหนีบออกมาจากที่ผุดออกมาไชออกมาจากรูขุมขนจากผิวหนังแบบนี้
ว้า
ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราคิดว่าโอ้สงสัยจะแบบว่าผิวแห้งหนังลอกเป็นขุยๆ
อา ๆ ๆ ๆ
แต่จริงๆไม่ใช่มันคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่าหนอนหรือไม่ก็พยาธินี่แหละสักอย่าง
อา ออกมาจากผิวหนังเลยเหรอ?
มันออกมาจากผิวหนังอะมันเป็นแบบตัวเล็กๆเนี้ยมันไชออกมาแบบเนี้ยที่หน้าก็มี
เฮ้ย
ปากก็มีแขนขาเนี่ยมันไชออกมาหมดเลยเธอบอกว่าเธอทรมานอะทรมานมากเลยนะคือนอนแทบไม่ได้เลยอะค่ะเพราะว่ามันคันวิธีการก็ไม่รู้จะทำยังไงทายากันยุงบ้าง
ครับ เออ เออ
อาบน้ำบ่อยๆบ้างแต่มันเป็นแค่ทางที่เฉพาะหน้าเออมันมันปลายเหตุมันต้องไปหาคุณหมอนะคะ
เออ แก้ปลายเหตุอะ ครับ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ที่มาเจอเรื่องชวนขนลุกก็คือคุณพินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเธอบอกว่าปกติก็ไม่ได้มีอะไรก็ใช้ชีวิตธรรมดานี่แหละ
อืม
ก็ไปกรีดยางแทบทุกวันเลยนะคะแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเก็บเห็ด
อืม
ใกล้กับสวนยางพารานี่แหละค่ะ
อืม
แต่พอกลับมาเออมันเป็นอะไรอะอยู่ๆก็คันยิบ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 แบบเนี้ย
ครับผม
สุดท้ายก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนหนอนหรือไม่ก็พยาธิอะมันไชออกมาจากผิวหนัง
อืม
ณตอนแรกอะก็คิดว่าเออมันอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติหรือเปล่า
อ้อ
ครอบครัวบอกว่าเธอบ้าหรือเปล่าแต่ไปไปมามาคนในบ้านติดนะ
อ้อ เออ
ไอ้หนอนนี่ไม่รู้ไปฝังอยู่ที่ตัวคนในบ้านด้วยหรือเปล่า
ครับ
อีกสี่คนมีหนอนออกมาเหมือนกันมีพยาธิออกมาเหมือนกันอยากจะให้คุณหมอเนี่ยมาช่วยด้วยมาแนะนำด้วยว่าเราจะรักษาอย่างไร
อืม ครับ
ทีนี้พอเป็นข่าวดังค่ะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสระแก้วบ้านดุงก็อยู่อุดรธานีเนาะลงไปเก็บตัวอย่างละไอ้ตัวที่มันไชออกมาเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ที่สวนยางพาราใช่ไหม
อืม
ก็ส่งไปดูที่ศูนย์แมลงที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
จะไปตรวจสอบอีกทีก็อีกไม่นานคงจะรู้ว่ามันคือตัวอะไรอย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบ้านดุงค่ะนายสานิตเง่าพรหมมินทร์ยืนยันพอรู้เรื่องเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีเบื้องต้นเขาพบว่าผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายอ่ะก็คุณพินเนี่ยแหละค่ะญาติเนี่ยมีความใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนี้ระบุว่าตัวประหลาดเนี่ยมันก็ไชออกมาด้วยคือใครอยู่ใกล้ก็เหมือนไปติด
ครับ
ไปติดไอ้โรคนี้ค่ะไปติดไอ้พยาธิเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปตรวจที่โรงพยาบาลทั้งหมดเลยส่วนตัวประหลาดที่ไชออกมาคิดว่าจะเป็นพยาธิ
ครับ
แต่จะเป็นพยาธิอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวรอชมวันนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วนะช่วงสายๆบ่ายๆอ่ะ
โอ้ไม่ ไม่น่าเชื่อเนาะเพราะว่ามันตัวเป็นๆเลยอ่ะ
เขาบอก คุณพินบอกว่าพอมันโตเต็มใบอ่ะมันมีปีกเออไม่ใช่เต็มใบสิเต็มวัย
เออ
มันมีปีกด้วยนะ
เออ
แล้วมันก็บินฟิวออกมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยตายแล้ว โอ้อย่างนี้มันมีอยู่จริงนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวรอตรวจสอบว่าตกลงมันมาได้ยังไงนะมันอยู่แค่ข้างนอกผิวหนังหรือว่ามันเข้าไปฟักเป็นไข่เป็นตัวอยู่จากข้างใน
เออหรือว่ามันไป
ถึงจะดึงออกมาเป็นตัวตัวแบบนี้
ฝังอยู่ที่รูขุมขนอย่างเงี้ย
เออประเด็นคือมันติดกันด้วยไง
อืม ใช่
อ๋อไม่รู้เกิดจากอะไรนะเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม